สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 4 จุด ที่คุณควรใช้ในการเลือกทีม Clan Boss ของคุณ และ 4 จุดที่คุณสามารถทำได้ในการพัฒนาทีม Clan Boss ของคุณ รวมไปถึงข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ Clan Boss ด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาจากการ live stream ผมสังเกตได้ถึง ผู้เล่นใหม่หลาย ๆ คนหรือผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะครับคอนเทนต์ที่พยายามจะพัฒนามากที่สุดก็คือ Clan Boss และแน่นอน Clan Boss ก็เป็นคอนเทนต์นะครับหรือว่าโหมดในเกมที่รางวัลตอบแทนสูงที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับสูงที่สุดมานานแล้วและยังคงสูงที่สุดต่อไป เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนอยากจะพัฒนาทีม Clan Boss นะครับผม ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยผมกำลังตี Clan Boss สีเขียวอยู่นะครับระดับ Nightmare แต่เวลาในชีวิตจริงตอนนี้คือ5โมง20นาทีถ้าใครรู้ว่า5โมง20นาทีคือเวลาอะไร มันคือเวลาที่ Clan Boss รีแล้วนะครับ สีเขียวเนี่ยเป็นบอสของเมื่อวันก่อนนะครับ แต่ผมจะพยายามพูฟหรือว่า แสดงจุดอะไรอย่างหนึ่งให้คุณเห็นนะครับ ผมตีบอสของวันที่แล้วนะในปฏิทินเกมนะครับ แต่ผมจะ register damage ของบอสตัวนี้ในวันถัดไป นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คนยังไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับ Clan Boss เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูจุดในการเลือกทีมจุดในการพัฒนาทีม มาดูกันก่อนว่าข้อมูลทั่วไปของ Clan Boss ที่บางคนรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ text ยาวนิดนึงนะ ไล่ดูไปด้วยกันเลยครับ โอเค นะครับ ข้อแรกนะครับ Clan Boss รีเวลาประมาณ 5 โมงเย็นของทุกวันนะครับ อาจจะ delay แต่ไม่รีก่อนนั้นนะ Clan Boss รี 5 โมงเย็นของทุกวันอาจจะ delay แต่ไม่รีก่อนนั้น รีคืออะไรนะครับ การรีของ Clan Boss คือการที่ Clan Boss เนี่ยตาย หรือไม่ตายก็ตาม แต่มันจบรอบของวันนั้นแล้ว ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการทำ mission ตี Clan Boss ต่างๆ ด้วยนะครับ และเป็นเวลาเดียวกันกับที่บอสของเมื่อวานจะให้ของรางวัลกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครว่างเล่นช่วงนี้ 17 นาฬิกาก็จะเป็นช่วงที่ Clan Boss เพิ่งรีใหม่แน่นอน ตามมาก็จะเป็นธาตุของบอสที่เปลี่ยนไปนะครับ หรือการเริ่มใหม่ของวันนั้นนั่นเองนะฮะ ข้อต่อไปครับ Clan Boss จะเปลี่ยนสีถ้าเลือดต่ำกว่า 50%นับตอนกดตีเท่านั้นไม่เปลี่ยนระหว่างตี หมายความว่าตอนนี้ผมตีบอสที่สีเขียวสำหรับสีของ Clan Boss นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงธาตุสีม่วงธาตุ Void สีเขียว Spirit สีแดงธาตุ Frost และสีฟ้าธาตุ Magic บอสจะเปลี่ยนสีเฉพาะตอนที่เรากดตีเท่านั้นนะครับ หมายความว่าถ้าเราตีบอสตอนเลือด 51%บอสก็จะเป็นสีม่วงนะไม่ว่าเราตีไปแล้วเลือดบอสลดต่ำกว่า 50%บอสที่เราสู้จะไม่เปลี่ยนสีใน fight นะครับ จะเปลี่ยนสีตอน fight จบแล้วเท่านั้นนะครับบอสที่หลอดเลือดกลายเป็นสีม่วงนะครับณปัจจุบันคอนเทนต์คือบอสถ้าเลือดหมดหลอดแล้วนะครับจะกลายเป็นสีม่วงหลอดเลือดนะครับธาตุยังคงเป็นธาตุที่เปลี่ยนไปแล้วอยู่ หลอดเลือดสีม่วงแปลว่าอะไร แปลว่าบอสนั้นตายเรียบร้อยแล้ว และรางวัลที่ได้คุณจะได้รางวัลคูณ2นะปกติได้กล่องอะไรก็ช่างใน Clan Boss คุณจะได้รางวัลคูณ2นะครับข้อต่อไปธาตุของบอสนะครับทำให้ skill บอสเปลี่ยนไปนะครับ debuff ที่บอสวางก็เปลี่ยนไป โดยที่ debuff ต่างๆ ของสีต่างๆ จะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มจากขวาสุดก่อนแล้วกัน Void นะครับ หรือว่าบอสธรรมดา เลือด 100-51% debuff ที่วางใส่เราจะเป็นพิษนะครับ และแน่นอนบอสทุกตัว stun ได้นะครับ Spirit ที่สู้อยู่ตอนนี้สีเขียวนะครับ จะเป็นลด speed สีแดง Force จะเป็นลด Attack นะครับ แล้วก็สีฟ้า Magic จะลด Accuracy คิดถึงจุดพวกนี้ด้วยในการสู้กับ Clan Boss นะครับ เพื่อจะได้นะเข้าใจว่าทำไมในบางบอสทีมของเรา damage ถึงเปลี่ยนไปนะครับ ข้อต่อไปครับ การ stun ของ Clan Boss บล็อกได้ หมายความว่าถ้าเรามี block debuff เราจะไม่โดน stun แต่ resist ไม่ได้นะครับ หมายความว่าต่อให้ปั้นตัวละคร resistance สูงแค่ไหน ก็กัน stun ของบอสไม่ได้ และความแรงในการ stun ของบอสมาจาก Max HP ตัวที่โดนไม่คิด Defense นะครับ เพราะงั้นตัวละครที่เราเลือกเป็นเป้า stun ถ้า HP เยอะมากๆ มันก็จะตายเร็วนะครับผม ข้อต่อไปนะครับ ถ้าตีบอสตอน 16:59 หรือจริงๆ แล้วกี่โมงก็ได้ตอนบอสรีนะครับ อย่างที่ผมตีอยู่ตอนนี้นะ แล้วนะจบหลังบอสรีหมายความว่า fight ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ เราจะกด slow fight นะคูณ 1 ให้มันช้าลงก็ได้ หรือเราจะกดหยุด fight ไว้ รอให้บอสรี สมมุติเราไม่แน่ใจว่าบอสรีหรือยังนะครับ อาจจะถามเพื่อนใน clan ว่ารีหรือยัง หรือว่าถ่วงเวลาไปให้นานที่สุดนะครับ จนบอสรีเนี่ย damage นะครับจะ register ในวันถัดไป หมายความว่าอะไร เราตีบอสของเมื่อวาน สีอะไรก็ช่างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย สีนี้เราตีได้นะครับ damage จะ register ในวันถัดไป ถ้าคนที่ต้องสู้กับบอสบางสีเท่านั้น สู้สีม่วงได้กับสีฟ้าได้ วันนี้เมื่อวานเป็นสีฟ้าพอดี กลัวว่าพรุ่งนี้จะตีไม่ทัน หรือชอบบอสเปลี่ยนสีมากกว่า สามารถตีล่วงหน้า แล้วปล่อย damage ให้เป็น damage ของวันถัดไปได้ อย่างที่ผมกำลังจะโชว์ให้ดู อย่างที่บอกบอสสีเขียวนะครับ และระดับ Nightmare นะ เราจะ save damage นะครับ End Battle ซึ่งจริงๆ damage ควรจะเป็นของเมื่อวาน เพราะเป็นบอสตัวที่เปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมครับ เรา End Battle damage save ไว้ 89ล้าน9แสนนะครับ เราก็จะลองดูว่า damage จะขึ้นของวันนี้ไหมนะครับ หรือเราต้องตีซ้ำอีกนะ89ล้าน9แสนณขณะนี้เวลาประมาณ5โมง25 นาทีนะครับบอสรีมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ เราก็ไปดูกันครับว่าที่หน้า damage ของเราเป็นยังไง หน่วงๆนะครับ เรียบร้อยครับ 89ล้าน9แสน3หมื่นที่เราตีเมื่อกี้นะครับ ระดับ Nightmare มีผมตีอยู่คนเดียว บอสพึ่งรีไม่มีใครตีเลย และตอนนี้บอสสีม่วง ถ้าคุณมีปัญหากับการสู้บอส สมมุติว่าสู้สีเขียวไม่ได้ แต่เมื่อวานบังเอิญว่าอะไรครับ บังเอิญว่าบอสสีฟ้านะครับ เราก็ตีสีฟ้าล่วงหน้าสัก 2 นาที fight ดำเนินไปเนาะ15 นาที 20 นาที แล้วแต่ comp ของเรา หรือถ้า comp เราตายเร็วก็อาจจะกดหยุดไว้ก่อน นะ5โมง5นาทีค่อยกดเริ่มนะครับ ก็จะทำให้ damage ของคุณ register ในวันถัดไปนั่นเองนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ก็ได้นะแล้วลองเปิดของดูกันแล้วกันนะ แต่ก่อนจะ กดไปต่อนะครับ เรามาดูข้อมูลถัดไปนะครับ เปรียบเทียบรางวัลนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่คนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมสรุปเข้ามาเป็น 4 ประโยคสั้นๆนะสำหรับบอสที่ระดับต่ำกว่า Brutal ผมคิดว่าเรายังไม่จำเป็นต้องพูดถึง นะครับ ยังไม่จำเป็นต้องพูดถึง เดี๋ยวกลับมาดูเปรียบเทียบรางวัลกันอีกทีนะฮะ โอเคนะครับ เปรียบเทียบรางวัล กล่องสุดท้ายของ Ultra Nightmare กล่องเดียวนะครับ ไม่คูณ 2 นะ ดีกว่ากล่องสุดท้ายของ Nightmare บวก Brutal ถ้าทั้ง 2 ฝั่งไม่คูณเลย นะครับ กล่องสุดท้ายของ Ultra Nightmare กล่องเดียว ดีไม่เท่ากล่องสุดท้ายของ Nightmare บวก Brutal แต่ได้อย่างละ 2 กล่องนะครับ ก็คือ Ultra Nightmare กล่องเดียวไม่เท่ากับ Brutal 2 กล่อง Nightmare 2 กล่อง เฉพาะกล่องสุดท้ายนะครับ บรรทัดที่3นะครับ กล่องสุดท้ายของ Nightmare ดีกว่ากล่องสุดท้ายของ Brutal 2 กล่องงั้นถ้าคุณต้องตี Nightmare แล้วได้กล่องสุดท้ายกุญแจหมดเลย กับตี Brutal ได้กล่องสุดท้ายแต่ได้ 2 กล่อง ผมแนะนำให้เลือก Nightmare นะครับ เพราะว่า Brutal ไม่มีทาง drop สมุด skill Legendary แล้วก็หินทองนะครับ ซึ่งมันจำเป็นในการนะฟิวชั่นเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ และบรรทัดสุดท้ายนะครับ กล่องสุดท้ายของ Nightmare 2 กล่องดีกว่ากล่อง 1 กล่อง 2 และกล่อง 3 ของ Ultra Nightmare หมายความว่าถ้าคุณตี Ultra Nightmare แต่จบไม่ได้นะครับ ได้ Mythical Divine หรือว่า Celestial ก็ตามไม่ได้ Transcendent ผมแนะนำให้ตี Nightmare ดีกว่านะครับ นั่นคือการเปรียบเทียบรางวัล และนั่นคือข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ Clan Boss ที่นะผมอยากให้หลาย ๆ คนรู้ก่อนที่จะนะครับแน่นอนมันเป็นเรื่องของดวงนะบางวันก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าในค่าเฉลี่ยแล้วนะครับเปรียบเทียบรางวัลได้ประมาณนั้นนะก่อนที่เราจะไปเริ่ม part เลือกทีม Clan Boss ยังไงนะครับขออนุญาตตี Clan Boss ไปด้วยในพื้นหลังแล้วกันเนาะ โอเคนะครับเรามาดู 4 จุดสำหรับการเลือกทีม Clan Boss นะครับแน่นอนจุดที่สำคัญที่สุดจุดที่1นะครับคือคุณมีตัวอะไร คุณมี comp อะไรนะครับไม่ใช่ว่า เราเห็นคนนู้นใช้ 5 ตัวนี้ตี เรามีอยู่ 3 ตัว เราบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมปั้น 3 ตัวนี้ตามดีกว่า damage เขาเยอะดีไม่ได้นะครับในเกมนี้มันต้องมี synergy มีความเข้ากันของตัวละคร หรือมี composition มี comp ของตัวละครนั่นเอง ถ้าคุณไม่แน่ใจถามเพื่อนใน clan นะครับถามผมในไลฟ์ถาม content creator คนอื่น หรือนะครับใช้เว็บไซต์ที่รวบรวม comp ตัวละครเหล่านั้น เอาไว้แล้วอย่างนะที่เรารู้จักกันดีก็คือ www.deadwoodjedi.com เป็น reference ดูก็ได้นะครับ หรือถ้าใครกังวลนะไม่ถนัดใช้ภาษาอังกฤษไม่ว่ากัน เข้ามาเจอกันในไลฟ์ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะครับว่าตัวละครผมประมาณนี้ใช้ comp อะไรดีนะครับ ต้องฟาร์มอะไรยังไงบ้าง นี่คือจุดสำคัญที่สุดเนาะในการเลือกทีม Clan Boss อีก 3 จุดเนี่ยจะเป็นจุดที่ เรียกว่า ทำให้ทีม Clan Boss มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วกัน อย่างที่2นะครับคือว่างเล่นตอนไหน Comp clan boss ไม่ใช่ทุก comp ในเกมนะครับที่สู้กับบอสได้ทุกสี เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ว่างเล่นตอนที่บอสรี ความเป็นไปได้สูงที่คุณจะไม่ได้สู้กับสีที่คุณอยากสู้นะครับ เพราะฉะนั้นว่างเล่นตอนไหนเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่บอกนะครับบอสรีเวลา 17 นาฬิกานะครับในเกม Raid Shadow Legends นะต่างจาก quest รายวันที่รีตอน 7 โมง หลายคน 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นยังไม่ว่างเล่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกบอสที่สู้สีอื่นไม่ได้ ก็จะมีปัญหานะครับผม อย่างที่ 3 ว่างเล่นวันละกี่ช่วงหรือว่ากี่ครั้งนั่นเอง อย่างที่รู้กันนะครับกุญแจ clan boss ในเกมนะครับเป็นทรัพยากรที่เราต้องใช้ในการตี clan boss โดยที่ 1 กุญแจจะนะครับ refill ทุก 6 ชั่วโมง หมายความว่าถ้าคุณบริหารเวลาดีเป๊ะๆใน 1 วันคุณจะได้ 4 key แต่แน่นอนไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ว่างเล่นเกมวันละ 4 ครั้ง หรือวันละ 2-3 ช่วง เพราะฉะนั้นดูว่า1 วันจริง ๆ แล้วนะครับของคุณเนี่ย ID คุณเนี่ยมีกี่ key นะครับอย่ายึดตาม 4 key ที่ผมบอก หรืออย่าบอกว่า 2-3 key ตามเพื่อนใน clan ดูว่าตัวเองมีกี่ key แล้วปรับทีม clan boss อย่างตรงนั้น บางคนว่างเล่นวันละครั้งเดียวก็หมายความว่าอาจจะได้แค่วันละ2 key เพราะฉะนั้นคุณต้องหาทีมที่ใช้2 key แล้วได้ทรัพยากรตอบแทนมาดีที่สุดเมื่อเทียบจากตาราง4ประโยคเปรียบเทียบรางวัล clan boss ที่ผมให้ไปนะครับอย่างที่4นะครับเรื่องของสภาพ clan นะสภาพ clan ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าว่างเล่นตอนไหนกับว่างเล่นวันละกี่ช่วงเนี่ยมันเหมือนโดนบังคับโดยสภาพ clan อยู่เบาๆเหมือนกัน ถ้า clan เรายังเป็นผู้เล่นใหม่หมดบอสเปลี่ยนสีช้าก็เรื่องหนึ่ง clan เราเป็นผู้เล่นใหม่บอสบางตัวยังไม่ตาย ก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะมีผลในการเลือกทีม clan boss บางทีนะครับเรามีทีมที่ key เดียวได้ แต่ได้สมมุตินะ70 ล้านใน Ultra Nightmare แต่เราก็มีทรัพยากรที่จะทำอีกทีมหนึ่งซึ่งได้สมมุติ 500 ล้านต่อ1 key ใน Ultra Nightmare เพื่อช่วย clan เราในการที่ฆ่าบอสให้ตายได้นะครับ เราก็อาจจะจำเป็นนะครับ หรือดีกว่าถ้าเราเลือกทีม clan boss แบบนั้น แน่นอนคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปบอกว่าตัวไหนเป็นตัวที่ดีใน clan boss หรือว่า comp ไหนเป็น comp ที่ดี แต่เป็นจุดที่ผมอยากให้เน้นนะ4จุดในการเลือกทีม clan boss โดยทั่วไปเมื่อคุณเลือกทีม clan boss ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูกันว่าทีม clan boss ที่ผมเลือกมา หรือที่ผมใช้อยู่มันดีพอไหม หรือเราจะพัฒนามันยังไง เพราะฉะนั้นเราก็นำมาสู่ 4 จุดสุดท้ายในการพัฒนาทีม clan boss นะครับ จุดอะไรที่คนส่วนมากหรือผมเองนะครับมองว่ามันสำคัญในการพัฒนา clan boss เมื่อไหร่เราควรจะไม่ต้องพัฒนาแล้วนะครับ เมื่อไหร่เราพอใจแล้วจบกับ clan boss เล่นแต่คอนเทนต์อื่นอย่างเดียว จุดแรกครับ ลดเวลาที่ใช้ต่อ key นะครับ เวลาที่ใช้ต่อ key เนี่ยก็หมายความว่า1 key ที่คุณตีคุณใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะเกมมันกินเวลา แน่นอนถ้าเราเอาเวลาทั้งหมดมาตีแต่ clan boss เราก็ไม่ได้ enjoy หรือว่าไปฟาร์มคอนเทนต์อื่น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีการลด damage ต่อ key ก็คือการเพิ่ม damage ต่อ1 turn damage ต่อ1 key และลดเวลาแอนิเมชันลดเวลาแอนิเมชันแน่นอนครับ ทางตรงทำได้ด้วยการที่คอมคุณแรงขึ้น มือถือคุณแรงขึ้น แต่ทางอ้อมหรือว่าทางที่หลายคนไม่ได้คิดถึงก็คือแอนิเมชันของตัวละคร สมมุติว่าในทีมเรานะครับมีตัวละครอยู่ 6 ตัวที่ประกอบเป็น 1 comp ได้ มี 2 ตัวที่หน้าที่ทับกัน เราจะเลือกจากอะไรดี นอกจากเลือกจากประโยชน์ว่าอ่ะมันใช้ที่อื่นได้ไหม ปั้นทีเดียวแล้วใช้ที่อื่นได้ด้วยก็น่าจะดี นั่นเป็นเรื่องหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้คิดถึงก็คือเวลาแอนิเมชันกว่ามันจะใช้ skill แต่ละ skill ได้มันกินเวลาไปกี่วินาทีในโลกแห่งความจริง ตรงนั้นอาจจะไม่นาน แต่ถ้าตัวละครได้เล่น 50 ครั้งใน 1 ที 100 ครั้งใน 1 ที มันเกิดความแตกต่าง และคุณเล่นทุกวันสมมติความแตกต่างคือ 2 นาทีต่อ key นะครับ แต่คุณตีวันละ 4 key 8 นาทีละ เดือนหนึ่งคุณเสียเวลาไป 4 ชั่วโมง แทนที่คุณจะเอา 4 ชั่วโมงนั้นที่คุณเล่นเกมนี้ได้ไปทำอย่างอื่นใน 1 เดือนนะครับ คุณเสียเวลาไปแล้วเพราะเลือกตัวละครที่แอนิเมชันช้านะครับ ข้อ2นะครับเพิ่ม key ต่อวัน เพิ่ม key ต่อวันยังไงครับ วันหนึ่งมันรี4 key ซื้อกุญแจเหรอครับ เปล่านะครับ คือการปรับเวลาการตีบอส บางคนเริ่มตีบอสครั้งแรกยังไง loop เวลา 12 ชั่วโมงหลังจากนั้นที่กุญแจเต็มคุณใช้ loop เดิมตลอด ไม่ได้ดูว่ามันเข้ากับเวลาที่บอสรีหรือเปล่าเหมือนบางทีบางคนว่างแค่วันละสมมุตินะครับหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนั้นบางคนอาจจะได้แค่ key เดียวหนึ่งครั้งนั้นสำหรับบางคนอาจจะได้2 key หรือ3 key นะวางแผนการรีของกุญแจให้ดี แล้วเวลาได้กุญแจมาจาก patch up up patch โทษทีนะครับ หรือคอนเทนต์อะไรต่างๆ วางแผนการใช้งานให้ดี เพราะว่าทุก 2 สัปดาห์เรามี Clan vs Clan แล้วมันแจกกุญแจ Clan Boss หลายคนกดเลยนะครับ โดยไม่ได้คิดถึงว่ามันสำรองไว้ใช้ได้ไหมในวันที่เราไม่ว่างนะครับ พยายามปรับตรงนั้นนะสองจุดแล้วนะครับ เรื่องของการใช้เวลาเนาะ time management ข้อ3นะครับ ความยืดหยุ่นของทีม เรามาดูกันเรื่อง mechanic ของเกมกันบ้างนะครับ3จุดที่ผมอยากให้ดูในการที่จะปรับ Clan Boss ว่าคุ้มค่าที่จะปรับไหมคือ 1 flexibility ของทีมหรือการความยืดหยุ่นของทีมนะครับธาตุที่ตีได้นั่นเอง และถ้าทีมคุณยังเป็นทีมที่ทำ damage 1 key 90 ล้าน แต่สู้ได้เฉพาะสีม่วง หรือสู้ได้ 2 สี 3 สี แต่ไม่ได้ทั้งหมด ถ้าจะปรับลองปรับหาทีมที่สู้ได้ทั้งหมดแทน แน่นอนครับ คุณอาจจะบอกว่าผมว่างเล่น 17 นาฬิกาตลอดครับผม แต่บางวันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เล่นช้าไป 1 ชั่วโมง เล่นช้าไป 2 ชั่วโมง ไม่ว่างบอสเปลี่ยนสีสู้ไม่ได้เสียรางวัลของวันนั้นไป อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นสัปดาห์ละครั้ง 2 ครั้ง เดือนละครั้ง 2 ครั้ง นั่นคือความแตกต่างระหว่างคุณกับคนที่นะ manage ความยืดหยุ่นของทีมได้ดีนะครับ อย่างที่ 2 ครับ rare rare คืออะไรครับ เป็น talking point สั้นๆ ตัวละครระดับ rare หรือตัวละครสีฟ้านั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะสุ่ม quest ทุกวันนะครับ Advanced Quest หรือว่า Quest ที่คุณเล่นแล้วจะได้ไก่ 5 ดาว ไก่ 4 ดาว สมุด skill Legendary เนี่ยนะครับ มันจะบังคับให้ทีมของคุณที่ใช้ตี Clan Boss มีตัว rare แน่นอนหลายคนหลายคนไม่มีตัว rare อยู่ในทีมนะเวลา quest นี้มาทำไงครับ ส่งทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ใส่ตัว rare เข้าไปตัวหนึ่งอาจจะเป็นทีมเดิมถอดออกตัวหนึ่งใส่ตัว rare เข้าไปไปตีระดับง่ายๆ เพื่อให้ damage มันเต็ม key นะครับ แต่มันจะง่ายกว่าไหมถ้าในทีมของคุณมีตัว rare อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว เพื่อเวลาที่คุณตีไป Advanced Quest นี้เสร็จโดยอัตโนมัติทุกวันไม่ต้องกดปรับไม่ต้องอะไร อย่างที่บอกเสียเวลาแค่ 2-3 นาทีต่อวันครับ หรือบางคนอาจจะเสียเวลา 15 นาทีต่อวัน ถ้าต้องใส่ตัว rare เข้าไปใน comp อื่น แล้วกดตี Clan Boss แต่พอรวมกันเดือนหนึ่งปีหนึ่งเกิดความแตกต่างในระดับหลายชั่วโมงหรือหลายวันนะครับงั้นคิดถึงด้วยมีตัวอะไรอยู่ในทีมหรือยังตีได้ทุกธาตุไหมคำที่ 3 ครับ Automation นะครับแน่นอนการ auto ของ Clan Boss comp หลาย comp ในเกมเป็น comp ที่ดีมาก สู้ได้ทุกธาตุสู้ได้ทุกบอส สู้ได้ทุกอย่าง แต่ต้องกดมือทุกครั้งที่เล่นนะครับ บอกได้เลยว่านี่คือคุณภาพชีวิตในการเล่นเกม ถ้าคุณกด Clan Boss กดเริ่มตีได้เลย อย่างผมเองผมฝากแฟนตี Clan Boss ได้เพราะอะไรครับ ทีมผม auto ได้เลย แฟนกด login เข้า ID กดเริ่ม fight ไม่ต้องสนใจจบทุกอย่าง กับบางทีมที่จะต้องกดเซตเอง 3 turn เช็คว่าบอสตีโดนตัวถูกไหม ถ้าไม่ถูกต้องกด re ความยุ่งยากตรงนั้นนะครับ มันมีเหตุผลพอที่ทำให้คุณเลือกเปลี่ยนทีมหรือพัฒนาทีมให้ดีขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น 3 จุดนี้ผมฝากไว้ด้วยสำหรับความยืดหยุ่นของทีมใน Clan Boss และเป็นจุดที่ควรพัฒนาและสุดท้ายนะจริงๆผมมองว่าน่าจะเป็นจุดที่สำคัญสุดๆเลยก็ได้ minimum output นะครับ หรือว่า ความพยายามทรัพยากรแบบน้อยที่สุดในการปั้นทีม Clan Boss นะครับ ลดระดับของที่ต้องใส่กับตัวพวกนี้ เพราะถ้าของดีๆเอามาใส่กับทีม Clan Boss หมด Account เราจะเก่งไหมครับ ไม่เก่ง เพราะตัวที่ใช้ใน Clan Boss ต้องยอมรับว่าหลาย ๆ ครั้งใช้ในคอนเทนต์อื่นได้ยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวค่อนข้างเฉพาะเจาะจง แล้วก็ตัวหลาย ๆ ตัวนะเดี๋ยวผมพูดถึง Clan Boss ตัว damage ที่น่าจะเด่นสุดใน Clan Boss คืออะไร Dracomorph Geomancer ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้จริง ๆ ถ้าปั้นแบบอื่นเล่นในคอนเทนต์อื่นได้ดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณถอด Dracomorph ออกหาตัว damage ตัวอื่นที่อาจจะไม่เก่งเท่า Dracomorph ถอด Geomancer ออกหาตัว damage ตัวอื่นที่อาจจะไม่เก่งเท่า Geomancer แล้วทำ performance ได้เท่าเดิมใน Clan Boss ผมเชื่อว่า ID ของคุณจะมีตัวดีๆ เหลือไปใช้ในคอนเทนต์อื่นได้มากขึ้นนะครับลดระดับของแน่นอนถ้าของดีที่สุดอยู่กับนะทีม Clan Boss ตัวละครอื่นๆ ทีม Arena ทีม Dungeon ของก็จะไม่ดีไปต้องมาถอดเข้าถอดออกเสีย silver รายวันไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ 4 จุดที่ผมแนะนำให้คุณสนใจในการพัฒนาทีม Clan Boss ของคุณนะครับ เชื่อว่าแต่ละ ID นะสุดท้ายแล้วก็จะมีทีม Clan Boss ที่ตัวเองชอบ หรือว่า Clan Boss ที่ตัวเองเลือกใช้เป็นประจำนะครับ แต่ว่านะถ้าอยากพัฒนาหรือยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับคุณนะคลิปนี้จบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกทีมหรือการพัฒนา Clan Boss บอกเข้ามาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ